นี่ครับ แพ เจ๊ดวงนะ โอ้ยปลาสวีครับตัวใหญ่มาก นี่โลเท่าไหร่ไม่รู้นี่นะ ไม่แพงใช่ไหม เนื้อมันน้อยนะ มันเป็นปลา ที่มีก้างนิดนึงนะครับปลานี้ปลาสวี แล้วก็อุ้ยผมเจอปลาแปลกตัวหนึ่งน่ากลัวมากปลาอะไรเลย ปลานี่กินได้เหรอ มันเป็นปลาพวก
ช้าง
แนวปะการังนะ หูช้างเหรอ
ครับผม
ปลาหูช้างนี่ลูกมันนะแล้วจริงๆตัวใหญ่เลยเหรอ
ครับผม
ตัวเป็นประมาณกิโลใหญ่สุด
5-6 โลมั้ง
5-6 โลเลยนะโอ้นี่ขนาดลูกมันนะครับตัวใหญ่มาก
แต่ไม่ได้ทีนะเห็นมันแบนก็น่าจะโลกว่า2 โลแหละ
เนาะ ปลาหูช้าง สวยนะปลานี้นะ อยู่ในทะเลน่าจะสวยนะครับ โอ้เจอไอ้เก๋าด้วยตัวนึง นี่เก๋า ไอ้เก๋าไม่เก๋านะเก๋าไม่เก๋าดูก่อนครับนี่เป็นๆอยู่เลยครับไอ้เก๋า โอ้ยังเป็นๆอยู่เลย อ้าปากละ เขานึกว่าอยู่ในทะเลนะครับนี่ถ้าปล่อยก็น่าจะรอดนะ ปลาเก๋าครับ โอ้ ติดรอบมานะครับ ยังเป็นอยู่เลย ปลาเก๋าลายสีฟ้า ที่นี่ก็จะรับซื้อหมดนะครับ ปลาเล็กปลาใหญ่นะครับใหญ่ปลา โอ้ เขามาขายครับผมไม่ใช่ผมนะผมไม่กล้าไปปล่อยนะครับ ตายละ นี่
6 ขีดครับ
ครับ เขามาขาย ดิ้นใหญ่เลย
หวี68 3 โล 3ด้วยแล้ว นะ
8เข้า28ออก29
อ่ะ
มาใหม่เหรอ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ